เหรียญกระสาบที่ระลึกก็คือ คือเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกในวาระโอกาสต่างๆ ที่มีชนิดราคาหน้าเหรียญนะคะ ที่ระลึก ส่วนเหรียญกระสาบ เหรียญที่ระลึกเฉยๆไม่มีคำว่ากระสาบ นั่นคือที่ไม่มีราคาหน้าเหรียญนะคะ ไม่มีไม่มีราคาหน้าเหรียญเป็นวาระเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆ เป็นทองเหลืองทองแดงบ้างนิกเกิลบ้างแล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือนี่เลยเหรียญกระสาบหมุนเวียนก็คือสตังทอนนะคะ ที่ใช้อยู่ในระบบหมุนเวียน อันนี้เรียกว่าเหรียญกระสาบหมุนเวียนเพราะนั้นแนะนำให้เก็บนะคะ ให้ให้นักสะสมนะคะ ถ้าใคร เริ่มสะสมใหม่นะคะ เริ่มจากสายเหรียญหมุนเวียนเลยนะคะ ง่ายสุดเพราะ ใกล้ตัวเหรียญหมุนเวียนจะเป็นอะไรที่เราจับต้องได้ อย่าอยู่ในระบบอยู่ในระบบ หมุนเวียน ในชีวิตประจำวัน อยู่ในระบบชีวิตประจำวันของทุกคนทุกคนทุกคนจับต้องได้ทุกคนสัมผัสได้ค่ะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะคะ ที่ป้านาถแนะนำทุกคนจับต้องได้ทุกคนสัมผัสได้นะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยค่ะ ก็อันดับแรกก็เลือกหาเหรียญพศก่อนพศที่เป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะ ที่ ที่หายากอะไรเงี้ยถ้าเราเจอแล้วก็เก็บก่อน แล้วถ้า ถ้าเหรียญถ้าเราไม่ครบใช่ไหมคะ เราก็จะซื้อเพิ่มก็บ้างไม่เยอะค่ะ นิดหน่อย เราจะซื้อเพิ่ม แต่อย่าไปซื้อแพงนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อแพงเป็นการเสี่ยงค่ะ เสี่ยงกับการขาดทุน เพราะเราเอ่อเราไม่ได้ซื้อไว้ทำกำไรไม่ได้เก็งกำไรและอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้วันข้างหน้าใช่ไหมคะเหรียญจะดีขึ้นหรือจะยังไงก็ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้โหไม่เคยนิ่งเลยค่ะ มีขึ้นลงตลอด มาดูพศต่อไป ราคาราคาไม่เคยนิ่งราคาขึ้นลงตลอดอย่างที่พี่นายบอกอะค่ะ วันนี้ราคาเท่านี้เราคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้หน่อย เดี๋ยวราคาคงจะดีขึ้นที่ไหนได้พอเก็บไป ราคากลับแบบต่ำลงอะไรเงี้ยค่ะ เคยซื้อหลักร้อยตอนนี้เหลือห้าสิบสามสิบบาท ค่ะ อ่ะมาดูอ่าอันนี้พศ สี่สี่ยังไม่ต้องไปดูเขาสี่สามอ่ะโอเค อันนี้ไปก่อน สิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าสี่สาม มาทั้งสิ้น แปดสิบหกเหรียญ เขาเรียงมาสวยใช่ไม่อยากเทเลยออกเลยเพราะเทออกแล้วเรียงให้เขาเหมือนเดิมไม่ได้ สิบบาทสตังค์ทอนพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท สี่สามจำนวนผลิต หนึ่ง ล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญแต่ป้านาถว่า ไม่รู้เนาะ ไม่พูดดีกว่า เพราะมันเจอเยอะอะค่ะ เอาพูดถึงเรื่องเหรียญที่มีปัญหานะคะที่ที่ คาใจข้องใจของป้านาถอยู่ก็คือ ห้าสามเออห้าเออใช่ห้าสามห้าห้าสองห้าสามห้าสี่ สามพศนี่แหละ นะคะสามพศนี่แหละห้าสองห้าสามห้าสี่ ก็ แท้จริงยังไงไม่รู้แต่แต่เท่าที่สัมผัสมาเท่าที่เห็นกับตาคือเหรียญเขาไม่ ไม่น่าจะตรงตามจำนวนผลิต ค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้า สี่สามนะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบ เออขออภัยค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทพูดใหม่นะคะ สิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะของของป้านาถนะคะสายเหรียญพศหรือเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ต้องดูอะไรตรงไหนค่ะดูเพียงพศผลิตเท่านั้นจริงๆค่ะดูเพียงพศนะคะสองห้าสี่สามค่ะเจอนี่นะคะสองห้าสี่สามก็ส่งขายได้เลยสิบห้าบาทสองห้าสี่สามค่อนข้างจะมีเยอะนะคะเพราะว่าดูสิดูจากอัตราส่วนที่น้องๆเขาส่งมาขายไปหน้านะคะสี่สองกับสี่สามก็หลักหลักหลักล้านเหมือนกันจำนวนผลิตนะคะสามสี่เช่นกันแต่สี่สามเนี่ยเขาจะมีมาเที่ยวนึงก็เกือบเกือบร้อยหนึ่งร้อยกว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าสี่สองกับสามสี่จะมีมาหลักสิบเหรียญสิบยี่สิบไม่เกิน ซึ่งอัตราส่วนไม่ได้ว่าไม่ balance กันเนาะ ถ้าถ้าเหรียญถ้า ผลิตตามอัตรา ผลิตตามจำนวนที่ระบุจริงนะอัตราส่วนเขาต้องออกต้องมามันก็ต้องใกล้เคียงกันเนาะว่ามะ ก็จะประมาณนี้ความความคิดส่วนตัวนะคะนี่คุยสู่กันฟังเล่าสู่ให้ฟังเล่าสู่กันฟังค่ะ มาดูต่อ อันนี้อ๋อเหรียญที่ป้านารับซื้อเดี๋ยวป้านาบอกบอกก่อน บอกเหรียญที่รับซื้อก่อน เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนที่รับซื้อนะคะสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สองห้าสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งรับซื้อห้าสิบบาทสองห้าสี่สองยี่สิบบาทสองห้าสามสี่ ยี่สิบบาทสองห้าสี่สามสิบห้าบาทสองห้าห้าสามสิบห้าบาทรับซื้อเท่านี้ค่ะนะคะอื่นๆไม่รับนะคะพศอื่นๆไม่รับเลยนะคะแล้วก็เหรียญห้าบาทรับซื้อสี่หกกับสี่ศูนย์ สองพศเท่านั้นนะคะพศอื่นๆก็ไม่รับและเหรียญหนึ่งบาทรับสองเก้าพศเดียวปีเดียวนะคะสองเก้า สองห้าสองเก้าพศเดียวเท่านั้นนะคะพศอื่นๆไม่รับนะคะเหรียญหนึ่งบาทถามกันมาเยอะค่ะไม่รับนะคะไม่รับพศใดๆเลยนะคะ รับพศ สองเก้าเท่านั้นนะคะห้าบาทก็สี่หกกับสี่ศูนย์เท่านั้นค่ะ บางคนนะคะหอบเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญตังทอนแบบนี้ธรรมดาเงี้ยมาหาป้านาถนะคะมาเยอะมากป้านาถก็เห็นใจนะคะป้านาถไม่ได้รับอะค่ะแล้วป้านาถก็ไม่เคยบอกว่ารับป้านาถพยายามบอกตลอดเลยนะว่ารับอะไรไม่รับอะไรคนจะได้เข้าใจนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดค่ะ นะคะมาดูต่ออันนี้จะเป็นห้าบาทแล้วค่ะ เหรียญห้าบาทตังทอนนี่ค่ะที่ป้านาถบอกนะคะเหรียญห้าบาทตังทอนไม่ได้รับเฉพาะสี่ศูนย์กับสี่หกเท่านั้นอันนี้มีแต่สี่หกมาทั้งสิ้นหกเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยค่ะส่งมาหกเหรียญหกเหรียญก็คือสามบาทเออสามสิบบาทหน้าเหรียญเนาะหน้าเหรียญสามสิบบาทค่ะสามารถขายได้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะสามสิบบาทนะขายได้ตั้งหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ เอาไงล่ะเนาะถ้าท่านใช้ไปใช่ไหมถ้าท่านซื้อของท่านก็ซื้อในราคาเหรียญละห้าบาทตามหน้าเหรียญถ้าถ้าไม่ดูนะคะแล้วเหรียญส่วนมากเลยที่ส่งมาขายไปเนี่ยมาจากระบบหมุนเวียนทั้งนั้นเลยนะคะมาจากระบบสตังทอนทั้งนั้นเลยนะคะไม่ได้มาจาก ไม่ได้มาจากการ เอ่อเก็บมาจากที่ไหนไงๆเลยนะคะเอาที่เนี่ยค่ะเขาซื้อของส่วนมากเมื่อก่อนวินมอเตอร์ไซค์จะมาขายไปน่าเยอะมากขับวินแล้วคนจ่ายตังค์ คนคนเขา จ่ายเงินค่าวินมอเตอร์ไซค์อะค่ะเป็นเหรียญห้าบาทเนาะสมัยก่อนนะนั่งวินนะห้าบาทเหรียญห้าบาทจะเยอะ นะคะแล้วเขาเจอบ่อยมากสี่ศูนย์ก็ยังเจอเลยค่ะ บอกจำนวนผลิตเหรียญห้าบาทเนาะเหรียญห้าบาทตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งก็จะเป็นสองห้าสี่ศูนย์จำนวนผลิตหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญ นะคะสี่ศูนย์หกหมื่นหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญเท่านั้นหายากมากหายากมากจริงค่ะสี่ศูนย์ ส่วนสองห้าสี่หกจำนวนผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสอง พันเหรียญ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญ ก็ถือว่าไม่เยอะนะหลักแสนเหรียญอะ หนึ่งแสนอะหลักแสนหลักหนึ่งแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นอะถือว่าไม่เยอะนะ ใช่ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ ถ้าถ้าสภาพนี้นะคะสองร้อยห้าสิบแต่ถ้ามีบิ่นมานะคะจะไม่รับก็ไม่ได้เพราะว่าบอกรับแต่ถ้ามีบิ่นมีดำนะคะรับซื้อสองร้อยเท่านั้นนะคะถ้ามีบิ่นมีดำสองร้อยเท่านั้นแต่ถ้าไม่บิ่นไม่ดำแบบนี้นะคะสภาพนี้ได้สองร้อยห้าสิบค่ะ จำนวนผลิตไม่เยอะนะคะทุกคนไม่ถึงสองแสนเหรียญนะคะหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญเท่านั้นนะคะน่าเก็บสะสมมากเนาะอนาคตมีแน่นอนค่ะ มาทวนอีกรอบหนึ่งนะเหรียญที่รับซื้อเริ่มจากเหรียญหนึ่งบาทเนาะเหรียญหนึ่งบาทพศที่รับซื้อคือสองห้าสองเก้านะคะจะมีสอง สองบล็อกค่ะช่อฟ้าสั้นกับยาวนะคะสองเก้าช่อฟ้ายาวรับซื้อ รับซื้ออยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ช่อฟ้ายาว ส่วนช่อฟ้าสั้น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทสตังค์ทอนรับพศเดียวเท่านั้นค่ะ สองห้าสองเก้า พศอื่นไม่ต้องถามเลยนะคะ ไม่รับเลยค่ะ สองห้าสองเก้า เท่านั้น ส่วนเหรียญห้าบาทค่ะ ก็จะรับแค่สองพศ หนึ่งบาทรับพศเดียวนะคะ สอง อ่า ห้าบาทรับสองพศ สี่ศูนย์ สองพันถึงสามพันบาท สี่หก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ เท่านั้นนะคะ ส่วนสิบบาทก็จะหลายพศหน่อย สิบบาทก็จะมี สามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สี่หนึ่ง ห้าสิบบาท สี่สอง ยี่สิบบาท สามสี่ ยี่สิบบาท สี่สาม สิบห้าบาท ห้าสาม สิบห้าบาทค่ะ เท่านี้นะคะ พศอื่นไม่รับค่ะ ชัดเจนตามนี้ค่ะ ท่านใดมีติดต่อก็ทักป้านาถมาได้เลย